มื้อนี้ก็มาเที่ยววัดในบ้าน วัดอรัญญเขต บ้านหนองไผ่ศูนย์ โอ้เดี๋ยวไปผู้พันค่ำครึ่งหนึ่งอยู่ เอามาส้มวัดเพิ่น ในบ้านมาเบิ่งหนองไง โอ้ป่าบวนตุบตับตุบตับ ด้านบนนี่ก็จะเป็น สายบัว โอ้เพิ่นปลูกไว้ออกดอกคือสิงามเด้อบัวโป่ง บัวใหญ่ นี่เป็นตาน้ำ พุ่นน่ะปลาน่ะโอ้บุญบักใหญ่เลย ตาน้ำ เต็มนี่น้ำก็จะไหลลงที่แล้ว ทอสมด องศาใหญ่พี่ละน้ำตาน้ำลงพี่ละ นะเดี๋ยวไปเลาะวัดเพิ่นกัน ต่อไม้ที่เพิ่นดันลง ไว้เป็นที่อยู่ของป่าห้างป่า ไม้ที่มันเกตเพิ่นดันลงมา ต่อไม้เศษ ได้เฮ็ดเป็นกระต๊อบน้อยดีนี่ล่ะ มันนั่งมานั่งเล่นนั่งเที่ยวเล่น มันมาเจียป่า อยู่ป่าบัวโป่ง มันเฮ็ดไว้ ผู้ใดสิมาเจียวผู้ใดสิมาเที่ยว เบิ่งให้ก็ดี สาบัวโป่งโอ้บัวใหญ่เดี๋ยวลงเปียวมากิน ไว้คนเที่ยว มาเจียปูเจียปลา ถือว่าเป็นสีสัน และบริเวณวัดเพิ่นรอบๆวัด ศาลาใหม่กำลังเฮ็ดขึ้น ถือว่ากว้างอยู่โบสถ์เพิ่นก็งามสิมเพิ่นก็งาม นี่ สถานนี้ก็คือจะเป็นหม่องเจียป่า ผู้ใดสิมาเจียป่าก็มาเจียตรงนี้หน่อยโยนอาหารทางนี้ มีป่ามากินบ่ โยนหัวอาหารลง อืมบ่เห็นป่ามากินจักโต บ่มีป่าติ โยนหัวอาหารลงไปคือบ่เห็นป่ามากิน มิดจีดี ใส่เบ็ดป่าบ่เห็นป่ามากินเลย จัดแต่งไว้ไม่ออกไม่ตนมาเที่ยวมาเบิ่ง ผู้ใดสิเจียป่าอุตสาอาหารป่า ลงไว้นี่ นี่ก็คือการเพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำไว้เนาะ สาบัวน้อยๆย่างออกจากกระต๊อบน้อยวงนึงนี่นะกระต๊อบเจียป่า ผู้ใดสิไปเบิ่งป่าอยู่สาบัวเขาเจ้าก็ลงมานี่ อันนึงก็สิเป็นโบสถ์สิมใหญ่ หลังบักใหญ่โบสถ์สิมเพิ่นแต่สะอ่อน วัดนี่เคยมีประวัติ สิบกว่าปีขึ้นหลัง ที่เพิ่นขาหลวงพ่อเรายัดใส่ในองค์ไว้สองศพ มีพระทั้งเขมรมาขออาศัยอยู่น้ำเพิ่น เวลาไก่เพิ่นต้มกิน เจ้าอาวาสเพิ่นเลยให้ พระองค์นั้นไม่ได้เคียนหลาย ฆ่าพระเฒ่าตายทั้งสอง องค์ที่สามคนหนุ่มบ่ตายหนีรอดได้ นี่วัดนี่ล่ะที่เขาลือเขาซากัน สิบกว่าปีขึ้นหลัง แล้วก็ผู้ ทำโทษก็ถูกจับจองไปเรียบร้อยแล้วล่ะ คุณโบสถ์เพิ่นโอ้ยงามหลาย ผ้าส้มวัด ได้ถาดประเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าวัดเก่าเพิ่นตั้งไว้ นี่ชื่อวัดวัดอรัญญเขต วัดอรัญญเขต เฮ็ดไว้ทางเขาวัดโอ้ยชื่นชม ดี ร่มรื่น ร่มรื่นดี โอ้พระอุปคุตบ่ หออุปคุต เพิ่นเฮ็ดไว้ ดีที่แหละคุณพ่อคุณแม่ เออ นี่ หอพระหอฉันเพิ่นเฮ็ดไว้ เรื่องกับธาตุเจ้าวาดผู้เพิ่นมรณะไป ด้านนี้ก็สิเป็นพระศิวลี หลวงปู่ฤาษีเฮ็ดไว้คนมากราบขอพร เออมิตรหมายอันดีอ่ะเลาะส้มไปเรื่อยๆส้มเบิ่งเขตบริเวณวัดเพิ่นกว้างขวางอยู่ ด้านหลังสิเป็นสายใหญ่ที่อาตมาตายให้เบิ่งแต่ที่แรก โอ้ได้กว้างขวางกว้างขวาง กว้างขวางดีกว้างขวางดี เขามากว้างขวางอยู่ดิวัดนี่มันธรรมดาดิ ถ้าไม่ออกส้มเบิ่ง ครับกว้างขวางดีอยู่ ห้องน้ำห้องในก็หลายห้องอยู่ กุฏิวิหารก็หลายหลัง ที่เป็นอยู่เข้ากัน อ่ะก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะบริเวณรอบๆวัด สัปปายะถือว่าดี อือ สมกับว่าเป็นวัดตำบลอยู่ดอก วัดในบ้านอยู่ ห้องน้ำเพิ่นก็หลายหลัง เฮ็ดไว้เพื่อรองรับแขกรองรับพี่รองรับน้องรองรับอาคันตุกะ กุฏิก็หลายหลัง แต่หลังใหญ่ๆถือว่ากว้างขวางอยู่ดอกเนาะมวนดีดอกวัดนี่ วัด ยังมาดกท่าน ความสีใหญ่ ความสีใหญ่ขึ้น ขนุนหรือว่าบักมี่ สำนีกำลังกินตำเมียงนี่แล้ว กุฏิน้อย กุฏิวิหารในนางเล่นอ้าวก็นอนเสเนี่ย อ้าว สนได้เว้ย สมมติพากันนอนเสได้เว้ย พามาเบิงเนาะเขตวัดวัดอรัญญาเขต บ้านหนองไผ่ศูนย์ อ้าว โมทนาสาธุ